แกงเผ็ดเหรอ มันเป็นหลายแก้วเลยนะคะ
แกงผัดปกติ
โอ้โหแน่ขึ้นมา โอ้โหแน่เลยจริง
ฮะ แกงทอด กะทิ
แค่นั้น
เออก็จะได้กะทิอืม ใส่กะทิ
หมดแรง
อืมผักที่เหลือ อืมกะทิ อืม
เก็บไปสุดเลย แกงเผ็ดบ่ เออบ่ลวกก็ได้เอามาล้างก็ได้ เอาปิดเลยอันนั้นปิดเลย
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ จ้า มื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคน มื้อนี้นะคะมาทำเมนูนะคะทุกคน แกงเผ็ดค่ะ แกงเผ็ด อ่า หมูนะคะ ใส่ อ่า บักเขือค่ะทุกคน ตอนแรกนะคะก็คั่วพริกแกงใส่น้ำมันก่อนค่ะ เอ๊ย บ่แม่น <laughs> คั่วพริกแกงนะคะ ใส่กะทิค่ะทุกคน <laughs> เว้าผิดเว้าถูกอีกแล้วค่ะทุกคน นะคะ เออ พอเราคั่วให้เพิ่นหอมแล้วแม่นบ่ค่ะทุกคน คั่วพริกแกงใส่กะทิเนาะค่ะเนาะ เออ แล้วก็ใส่น้ำมันน่ะค่ะ เออ คั่วหอมหอมแล้วเราก็เอาเนื้อลงใส่เลยค่ะทุกคน เนื้อหมูเนาะค่ะเนาะ เออ เอาลงไปคั่วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทุกคน นะคะ คั่วให้เพิ่นหอมเลยค่ะทุกคน เออ อันนี้สิใส่พริกแกงแล้วก็ใส่ใบบักกูดหั่นซอยนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เออ แล้วก็ใส่พริกไปนิดหนึ่งนะคะ เออ เราก็คั่วไปเรื่อยเรื่อยเลยค่ะทุกคน พริกแกงก็เป็นพริกแกง เฮ็ดพริกแกงเผ็ดธรรมดาเรานี่ล่ะค่ะทุกคน เออ อันนี้จะเป็นอาหารแบบอาหารไทยบ่คะเขาเอิ้น หรืออาหารอิหยังก็บ่รู้นะคะ <laughs> เออ แต่อันนี้ เอ่อ เพิ่น อันนี้สิบ่ได้ใส่ปลาร้านะคะ ก็สิเฮ็ดคล้ายคล้ายแกงอ่อมเรานี่แหละค่ะทุกคน เออ แต่อันนี้จะเป็นแกงเผ็ด เราก็คั่วคล้ายคล้ายกันเลยค่ะ แต่ อ่า เราเปลี่ยนจากไอ้พริกที่คั่วใส่น่ะเป็นพริกแกงนะคะ เป็นเครื่องเทศก็คือพริกแกงนะคะ อืม เราก็คั่วไปเรื่อยเรื่อยเลยค่ะทุกคน คั่วจนเพิ่นแห้งแล้วก็จนเนื้อสุกแล้วก็แห้งแล้วก็หอมนะคะทุกคน อืม เสร็จแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปก่อนค่ะทุกคนนะคะ ใส่กะทิไปหน่อยหนึ่งก่อนค่ะ ใส่กะทิแล้วก็คั่ว เพราะว่าเพิ่นคันแห้งแล้วเราก็ใส่กะทิไปอีกนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยเรื่อยนะคะ คั่วให้จนหมูเพิ่นสุกพู้นล่ะค่ะทุกคน ให้หมูสุกแล้วก็ให้หมูเพิ่นแบบสีเปื่อยเปื่อยสีแบบอันนี้จักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ คั่วให้เพิ่นหอมนะคะ อืม อันนี้เพิ่นสิออกเป็นมันๆนะคะ เป็นมัน มันกะทินะคะ หอมกะทิ มันกะทิ แล้วก็หอมพริกแกงนะคะ เออ ซดน้ำสิออกรสชาติหวาน หวาน หวานนิดหนึ่งแล้วก็นัวๆนะคะทุกคน อืม ก็ ก็บ่ได้หวานคักค่ะ สิออกนัวแล้วก็ออกรสหวานนิดหนึ่งนะคะ อืม เพิ่นก็สิหอมพริกแกงกับหอมกะทิก็สิออกมันๆนะคะทุกคน ค่ะ เราก็ปล่อยไปเรื่อยๆค่ะทุกคนนี่คั่ว การทำอาหารเนาะค่ะทุกคน เออ ก็สิมีเอกลักษณ์ก็สิเป็นพิถีพิถันเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะทุกคน อาหารการกินเราเนาะค่ะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะทุกคน มักทำกับข้าวเนาะค่ะ ทำกับข้าวกินเองค่ะทุกคน เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองนะคะ ตามสไตล์เรา ตามสูตรเราเนาะค่ะ นี่ล่ะลำไยก็มาเฮ็ดให้พี่น้องได้รับชมนำกันเนาะค่ะ เออ เผื่อถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดตามเฮ็ดนำก็เฮ็ดได้ค่ะทุกคน อันนี้บ่มีสูตรตายตัวนะคะ อันนี้เป็นสูตรกะทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน <laughs> เออ เรามักรสใดเราก็ชิมเอานะคะทุกคนนี่ค่ะ อันนี้คั่วไปเรื่อยๆแล้วนะคะ นี่เพิ่นกะทิก็เริ่มมันเริ่มเข้าเนื้อเข้าหนังแล้วเด้อค่ะ เออ เพิ่นสิหอมนะคะ หอมกะทิกับพริกแกง เราก็เอากะทิใส่อีกรอบสองนะคะทุกคน นะคะ
อืม
เดี๋ยวมื้อใดว่างๆนะคะสิเฮ็ดน้ำขนมจีนกินอยู่ค่ะทุกคน น้ำขนมจีนเนาะค่ะเนาะ ขนมเส้นน่ะแหมค่ะ เออ คิดอยากอยู่เดะเนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
แกงกะทิ แกงเผ็ดกะทิหมูใส่มะเขือ
อืม
เนี่ย เราก็คั่วไป
อืม
คล้ายๆว่าตุ๋น ตุ๋นไอ้เนื้อหมูให้เพิ่นเปื่อยนั่นล่ะค่ะทุกคน ให้เพิ่นเปื่อยยำง่ายๆเนาะค่ะเนาะ การทำอาหารนี่ เออ เราเฮ็ดเองเราก็มักรสชาติไผรสชาติมันนะคะ เสร็จแล้วเราก็หยอดน้ำไปนิดหนึ่งนะคะทุกคน บัดนี้เราก็ตุ๋นเนื้อเลยค่ะทุกคน เออ ระหว่างตุ๋นเนื้อเราก็เอาน้ำตาลปี๊บใส่ค่ะทุกคน ใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้หรือว่าน้ำตาลทรายขาวทรายแดงก็ได้แล้วแต่นะคะ เพื่อเพิ่มรสหวานค่ะทุกคน เออ แล้วก็เอากะทิใส่ติ๊ดหนึ่งนะคะทุกคน อืม หยอด หยอดกะทิใส่แล้วก็เอาน้ำใส่เพิ่มอีก แล้วก็เอาพวกน้ำปูน้ำปลานะคะ เอาน้ำปลา ผงชูรสนะคะ รสดีใส่นะคะทุกคน เครื่องปรุงเราก็มีประมาณนี้แหละค่ะ
ไม่ใช่ เรื่องผิดตรงนี้
นะคะ เพราะว่าพริกแกงเพิ่นก็นัวอยู่แล้วเนาะค่ะ เพิ่นก็มีรสชาตินัวอยู่แล้ว เค็มอยู่แล้วแหมค่ะ เราก็บ่ต้องใส่หลายเนาะค่ะ เราก็ใส่
อืม
นิดหน่อยก่อนแล้วก็ค่อยมาชิมนะคะ ค่อยมาชิมแล้วก็ปรุงเพิ่มทีละเล็กทีละน้อย อย่าฟ้าวใส่หลายเนาะค่ะ อันนี้คือสูตรของลำไยเด้อค่ะ เออ อยู่ที่ปริมาณเราเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเนาะค่ะ จะบ่มีสูตรตายตัวเนาะค่ะ อันนี้เรากะเอานะคะ แต่ว่าอันนี้เราสิมาแสดงแบบว่าเราใส่อิหยังแหน่ เครื่องปรุงวิธีการเฮ็ดเนาะค่ะ เผื่อผู้ใดอยากทำกับข้าวกับน้ำกินเองเนาะค่ะทุกคน นี่ค่ะ เพิ่นก็เริ่มสุกแล้วค่ะทุกคนนี่หอมแล้วนะคะนี่น้ำเพิ่นเดือดบุบๆๆเริ่มหอมแล้ว บัดนี้เราก็ พอเนื้อหมูเปื่อยสุกแล้วเราก็เอานี่ล่ะค่ะทุกคนบักเขือใส่นะคะบักเขือเปราะนะคะ เออบักเขือเปราะใส่แล้วค่ะบักเขือนี่ก็สุกง่ายค่ะทุกคน ถิ้มไว้ประมาณ สิบนาทีนะคะเพิ่นก็สุกแล้วนะคะบักเขือ นะคะ สิใส่บักเขือก็ได้ใส่ฟักทองนะคะหรือบักอือก็ได้นะคะแกงเผ็ด อือ ใส่ฟักทองก็แซ่บหรือใส่บักเขือก็แซ่บนะคะทุกคนเออแล้วแต่ อือ แกงเผ็ดจั่งซี้ก็สิแกงเผ็ดหมูแกงเผ็ดเนื้อแกงเผ็ดไก่นะคะเขาเอิ้นแกงเผ็ด อือแกงแกงเผ็ดกะทิก็ได้ค่ะใส่กะทิเนาะค่ะเนาะเราใส่กะทิ เออกินกับข้าวสวยร้อนร้อนก็แซ่บค่ะทุกคนกินกับข้าวเหนียวก็ได้ เออ นะคะ นี่ค่ะ เราก็ถิ้มไว้ประมาณสิบนาทีค่ะทุกคนสิบนาทีแล้วเรามาเบิ่งนะคะนี่บักเขือเริ่มสุกแล้วค่ะทุกคนนะ คันผู้ใดมักบักเขือบ่เปื่อยก็เอาได้เลยค่ะทุกคนถ้าผู้ใดมักเปื่อยๆก็จ่งไว้อีกจักหน่อยหนึ่งนะคะเห็นบ่ค่ะเนื้อเพิ่นก็สินุ่มค่ะเนื้อมันก็เพิ่นก็สิบ่หยาบนะคะเนื้อหมูคันเราตุ๋นคันเราตุ๋นไว้โดนโดนนะคะทุกคนนี่ อันนี้คือเคี่ยวกะทิแบบว่าที่เราคั่วโดนโดนคั่วแล้วก็เอากะทิใส่คั่วก็เอากะทิใส่น่ะก็คือเพื่อให้เพิ่นหอมแบบว่าให้กะทิเพิ่นแตกมันน่ะแหมค่ะทุกคนให้เพิ่นหอมเพิ่นสิหอมกลมกล่อมนัวแซ่บนะคะเนาะเออคันเราแกงแป๊บเดียวจั่งซี้เพิ่นก็สิบ่มีรสชาติ ที่หอมกะทิก็สิบ่แตกมันจั่งซี้แหมค่ะทุกคนเราก็เลยต้องตุ๋นต้อง อ่าผัดต้อง ให้เพิ่นโดนโดนจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเพิ่นก็สิออกรสชาติอือพวกเนื้อหมูเพิ่นก็สิออกกลิ่นออกรสออกมานะคะทุกคนอืม นะคะ อุ๊ยสีสันน่ากินมากเลยค่ะทุกคน อืม นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ชิมรสชิมชาติเลยค่ะทุกคนอือ รสชาติก็มักไผมักมันเนาะค่ะแต่ของลำไยสิมักออกรสหวานจักหน่อยหนึ่งออกหวานแล้วก็ออกนัวๆนะคะอืมใส่น้ำตาลสิออกหวานนัว อืม คันเพิ่นสิหอมกะทิค่ะทุกคนพอชิมรสชาติแซ่บแล้วแม่นบ่คะ เราก็เอานี่ล่ะค่ะทุกคน เอาใบไอ้โหระพาค่ะทุกคนใบโหระพากับอ่า ใบผักกูดนะคะเอ๊ยอิหยังเกาะ <laughs> ใบใบมะกรูดค่ะทุกคนใบมะกรูดแล้วก็พริก พริกหั่นนะคะพริกซอยพริกชี้ฟ้าพริกแดงเรานี่ล่ะค่ะทุกคนเพื่อให้มีสีสันเนาะค่ะ อันนี้เพิ่นสิออกเผ็ดแหน่จักหน่อยนะคะเผ็ดพริกแกงนะคะทุกคนอืม คันผู้ใดอั่นบ่มักเผ็ดหลายก็ใส่พริกแกงน้อยน้อยก็ได้ค่ะทุกคนกะปริมาณเอาเนาะค่ะอันนี้ก็ใส่ก้อนหนึ่งค่ะใส่ก้อนน้อยน้อยหนึ่งเด้อค่ะนี่ อืออันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดเนาะค่ะ พริกแกงที่เราไปซื้อนำตลาดนะคะทุกคนที่เปิ้นขายนะคะสำเร็จรูปนะคะว่าเป็นพริกแกงนะคะ เออนะคะ พอใส่ผักอันนี้แล้วก็สิหอมขึ้นมาเลยค่ะทุกคน อือ เราก็อาจสิชิมรสชิมชาติอีกเที่ยหนึ่งก็ได้นะคะเนาะ เออ คันชิมแล้วนัวแล้ว ได้รสชาติที่เราต้องการแล้วก็เรียบร้อยปิดแก๊สแล้วก็เตรียมตัวตักใส่จานใส่ถ้วยเราเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเนาะค่ะเนาะให้คณะกรรมการเรา <laughs> เออ นี่ค่ะ ค่ะ ตักเฮ็ดแล้วใหม่ๆนะคะทุกคนนี่ค่ะ เนื้อก็เพิ่นก็เปื่อยพอดีค่ะเห็นบ่คะคันเราอั่น อ่า ต้มตุ๋นไว้โดนโดนนะคะ เนื้อเพิ่นก็สิ หอมค่ะ แล้วก็สิยำง่ายเนาะค่ะเนาะ เออ สิ สิบ่หยาบน่ะแหมค่ะทุกคน เออ พวกเนื้อหมู เนื้อหมูกับเนื้อวัวนะคะ เออ แต่เนื้อหมูนี่ก็สิบ่หยาบปานใด แต่ว่าเราก็ต้องตุ๋นไว้เนาะค่ะ ต้มไว้โดนโดน เออ เพื่อให้เพิ่นเปื่อย ให้เพิ่นแบบว่านุ่ม นุ่มแหน่จักหน่อยหนึ่งจั่งซี้นะคะทุกคน อือ เพิ่น ส่วนบักเขือนี่เพิ่นสุกไวอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ เออ เราก็ บ่ต้อง อันนี้ไว้โดนนะคะ อืม บางคนเพิ่นก็มักแบบยำกรอบกรอบแกรบแกรบเนาะค่ะ เพิ่นก็สิบ่ ถิ้มไว้โดนนะคะ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็มักเปื่อยๆเนาะบักเขือเนาะ เออ นี่ค่ะ ใส่บักเขือนะคะ หอมๆแซ่บๆนะคะทุกคน อุ๊ย น่ากินมาก เออ อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมากเลยค่ะ กลิ่นเพิ่นสิหอมเย้ายวน ซดไปนี่ก็นัวนัวค่ะทุกคน นัวลึกแบบ โอ้โฮ แบบ เออ จักสิอธิบายให้รู้แต่ว่าแซ่บมากค่ะทุกคนมื้อนี้ค่ะ มาเด้อค่ะนี่ค่ะ อันนี้ซุปหน่อไม้ค่ะทุกคน มีซุปหน่อไม้นะคะ แล้วก็มีแกงเผ็ดนะคะ แกงเผ็ดบักเขือใส่หมูนะคะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปหน่อไม้นะคะ เดี๋ยวลำไยสิเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งเนาะค่ะทุกคน เอ่อ ถ้ามันเฮ็ดรวมกันแล้วนี่สิโดนนะคะ สิโดนนี่ค่ะ เออ มาเด้อค่ะทุกคนมากินนำกันค่ะ นี่ค่ะแซ่บๆนะคะเนาะ อันนี้จะเป็นเมนูตอนเช้าค่ะทุกคน เออ ซุปหน่อไม้กับ นะคะ แกงเผ็ดนะคะทุกคน อันคลิปนี้ลำไยเฮ็ดเป็นแกงเผ็ดก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปลำไยสิเฮ็ดเป็น อ่า ซุปหน่อไม้นะคะทุกคน อือ อาหารอีสานบ้านเราเนาะค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะ โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจกับลำไยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย